เร็วสู้ฉันได้ กระต่ายพูด แล้วเพื่อนๆก็อิจฉาเขา แล้ว เต่าบอกว่า ฉัน ขอวิ่งแข่งกับนายได้ไหม แล้ว กระต่ายก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า อย่างนายเหรอจะมาวิ่งสู้ฉันได้ไง กระต่ายพูด แล้วเต่าก็ไม่สนใจ แล้วกระต่ายก็บอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้เอง ว่าใคร จะชนะ แล้ว เต่าก็ไม่สนใจเขา พอถึงวันแข่งขัน กระต่ายก็รีบวิ่งมาเพื่อความดีใจ แล้วเต่าส่วนเขา ไม่ค่อยดีใจเพราะเขากลัวว่าเขาจะไม่ชนะแต่เขาก็ยังสู้ความกล้าของเขา จากนั้น ก็รอบาบาการมาแล้วจากนั้นบาบาการมาถึงแล้ว นับถึง3 1 2 3ก็เริ่มได้ กระต่ายวิ่งแซงหน้าเต่าไปแล้วเต่าก็เลยเดินไปเพื่อสู้ต่อเต่าเขาไม่ หยุดพักสักทีเพราะเขาจะพยายามเพื่อสู้ต่อ แล้วกระต่ายมองไปข้างหลังเห็นว่า เต่าอีกอยู่ไกลจากเขามากเขาก็เลย จะกินแอปเปิลพักนอนอยู่ตรงต้นไม้ แล้วเขาก็กินแอปเปิลไปจนเผลอหลับแล้วเต่าก็ เห็น เต่าไม่เห็นกระต่ายนอนอยู่ตรงต้นไม้แล้วเต่ามองไปแป๊บเดียวแล้วเต่าก็เดินต่อ แล้วเต่าก็ดีใจเพราะเขาก็จะถึงเส้นชัยแล้ว แล้วกระต่ายก็ตื่นมาเดินไปเส้นชัยอย่างดีใจ แล้วพอกระต่ายมองเห็นว่าเต่าก็จะถึงแล้วกระต่ายก็รีบวิ่งใช้พลังของเขาที่วิ่งเร็วแล้วจากนั้นเต่าก็ไปถึงก่อน แล้ว กระต่ายก็เสียใจที่เขาไม่ชนะฉันอุตส่าห์วิ่งเร็วที่สุดในป่านี้ทำไมกระต่ายชนะได้ แล้วจากนั้น กระต่ายก็ร้องไห้ ทำไมฉัน ไม่มาถึงเส้นชัยนะ เรื่องนี้ และเรื่องนี้ก็จบลงนะคะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าว่าให้เพื่อนของเรา จบแล้วคะ